แบน บู
ไม่โทรอะไรหรอก
ไล่
บอไอใบไม่โทร ไม่โทร บอไอใบไม่โทร
ใบ
เออใบ
โอน
หึ
ปออุนอ ป้น
ปอโอนอ
บน
ปน
ริ้ว ล ลุน รออุนอ รุ่น แรด ล่ม ลวก ล่วง ลอก ขจัด ขมา ขยับ ขยาย ขวิด
อืม
ข
อ่านว่าไง
ขวิน
คำควบกล้ำค่ะ ขอวอ
ขวิด คอง ข้าง คาด คอด คาย เข็ด
ไม่เข็ดค่ะ คอควายลูก
เคล็ด จราจร ฉลาด ห้าง หัก หาว หีบ หุบ หุ้ม เห็ด เหมาเหรอครู หอวอเอ เหยื่อ หอเอวอ เหว คุณน้า คุณนาย คุณป้า คุณปู่ คุณพ่อ คุณพี่ คุณแม่ คุณย่า คุณยาย คุณลุง คุณหมอ คุณอา เครื่องกระป๋อง เครื่องแกง เครื่องเขียน เครื่องครัว เครื่องใช้ เครื่องแต่งกาย เครื่องนอน เครื่องบังคับ เครื่องบิน เครื่องแบบ เครื่องปรุง เครื่องมือ เครื่องยนต์ เครื่องเรือน เครื่องเล่น เครื่องหมาย งานประดิษฐ์ จดหมาย